สบายดี FC เพื่อนๆ ทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮาก็จะมาคุยเรื่องที่ว่าลาวเนาะ อยากเอากระแสไฟฟ้าไปขายเนาะ ซึ่งผ่านชายแดนไทยเนาะ ซึ่งผ่านไทย แต่ว่าพอทีนี้ไทยว่าเพิ่นบ่ยอมเนาะ เพิ่นบ่ยอมว่าสิให้เอาไปขายหั้นนะ เพิ่นว่าถ้ามีหลายปานใด เพราะว่าเพิ่นก็ต้องการหลายเนาะ เพิ่นต้องการหลาย ซึ่งประเทศไทยเพิ่นก็ต้องการหลาย เพิ่นว่าถ้ามีเท่าใดผมก็ซื้อหมด เพิ่นว่า ซื้อหมด เพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยว เพิ่นว่าเพิ่นซื้อหมด เพิ่นว่า แต่เพิ่นสิบ่ยอมเนาะ บ่ยอมว่าให้ประเทศลาวหั้นนะ เอาไฟฟ้าสะอาดนี่นะ ไฟฟ้านี่ที่ไปขายให้ประเทศสิงคโปร์เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ยอม เพิ่นว่าบ่ให้ยอมผ่านชายแดน ถ้ามีเท่าใดเพิ่นก็สิซื้อเบิด เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็เลยเป็นทำให้สองฝ่ายเนาะ เป็นเรื่องที่บ่พอใจ เพิ่นว่าเนาะ เป็นเรื่องที่บ่พอใจ แต่ก็ว่า แต่บ่ฮู้ว่าผลสุดท้ายว่าสิตกลงกันแนวใดเนาะ หรือว่าสิยอมขายให้ประเทศไทยบ่ หรือว่าสิมีข้อแลกเปลี่ยนกันจั่งใดเนาะ แต่โตนี้เฮาก็ยังบ่ทันได้แน่ใจเนาะ บ่ทันได้ชัดเจน แต่เฮาสิก็มาเว้าเรื่องมุมของเฮาเนาะ ว่าสิประมาณใด ถ้าขายไฟฟ้าบ่ได้ มันสิเป็นประมาณใดเนาะ อันนี้เฮาก็บ่ขอเว้า ก็สิขอเว้าประมาณนี้ ประมาณเรื่องของเฮานี่แหละเนาะ สำหรับคนลาวเฮาเนาะ ก็คืออันดับ 1 ก็คือน่าจะแม่นเรื่องไฟฟ้านี่แหละเนาะ เรื่องไฟฟ้านี่แหละอันดับ 1 เนาะ คือว่าเศรษฐกิจของลาวเฮาเนี่ยจั่งซี้นะ ส่งออกนี่ก็ส่วนหลายก็น่าจะเป็นกระแสไฟฟ้านะ ส่งออกในภาคพื้นอาเซียนเฮานี่เนาะ ในประเทศขอบเขตแดนอาเซียนเฮานี่เนาะ ก็น่าจะลาวเฮานี่แหละเนาะ อาจจะเป็นนัมเบอร์ 1 นี่เนาะ อาจจะเป็น เพิ่นว่าเพิ่นเป็นแบตเตอรี่อาเซียนเนาะ แต่บ่รู้ว่าสิประมาณใด ถ้าเพิ่นประกาศมาจั่งซี้เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ผ่าน เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นบ่ให้ผ่าน เพิ่นว่าบ่ให้ผ่าน ก็เดี๋ยวถ้ามีข้อสรุปจั่งใด เดี๋ยวก็สิออกมาอัดคลิปให้เพื่อนๆ ให้พี่ๆ น้องๆ เฮาได้เบิ่งอีกเนาะ มื้อนี้ก็คลิปสั้นๆ ก้อมๆ ส่ำนี้ล่ะ สำหรับผู้ใดที่คิดเห็นจั่งใด มีความคิดเห็นจั่งใด คิดตรงกันบ่ แล้วมีความจั่งใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อ